เดี๋ยวเราเข้ามาสู่รายการ Case Study กันเลยจ้า เปิดรายการได้ยิ้มแล้วรวย ยิ้มกันหรือยังจ๊ะ
ยิ้มแล้วครับ
ยิ้มกันไปทั่วโลกแล้วหรือยังจ๊ะ
ทั่วโลกครับ
ใครยิ้มแล้วขอให้รวยจ้า
สาธุ
นี่ไม่ใช่โรงเรียนอนุบาลเราต้องถามอยู่ตลอดเวลา เรื่องยิ้มนี่เป็นเรื่องใหญ่มากทีเดียว BK 19ฉันจะบิน กราบนมัสการพระเดชคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงครับ ผมเป็นพระลูกชายของพระเดชคุณหลวงพ่อรูปหนึ่งอ้าวเตรียมตัวให้ดี ถ้าเป็นพระลูกชายก็ต้องเตรียมตัวให้ดี ดูหน้าหน่อย อ๋ออย่างนี้เนาะ อ๋อ รับบุญแปลสดด้วย อ๋อไม่น่าดูหน้าเนี่ย ใช่เลยต้องไปในประเทศนี้เนี่ย เป็นภาษาจีน นี่ดวงตาไม่มีเหล่าเต็งเงิน ผมเป็นพระลูกชายไม่ได้คุณหลวงพ่อรูปหนึ่ง ที่ยิ่งอยู่ร่วมกับหมู่คณะนานวัน ก็ยิ่งรู้สึกศรัทธาในหมู่คณะ และยิ่งรู้สึกภาคภูมิใจ ที่ได้บวชเป็นพระลูกชายพระเดชคุณหลวงพ่ออย่างยาก สุดที่จะบรรยายเลยครับ ก็ดีแล้วไม่ต้องบรรยายลูก เอาแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วเดี๋ยวมันจะดึกเกินไป ผมยังปรารถนาที่จะนำแสงสว่างไปสู่หมู่ญาติผ่านจดหมายรักฉบับนี้ กราบขอความเมตตาพระเดชคุณหลวงพ่อช่วยตอบคำถาม แปลยังลูกแปลยัง ภาษาจีน <laughs> เพื่อเป็นประทีปส่องนำทางชีวิต ให้แก่กระผมและหมู่ญาติอันเป็นที่รักด้วยครับ นี่กำลังแปลเป็นภาษาจีนเนี่ย โยมพ่อของผม เป็นชิปปิ้งสุดหล่อมีอาชีพออกสินค้าที่ท่าเรือคลองเตย แล้วก็มาพบรัก กับแม่ผม แม่ผม เป็นแม่ค้าขาย ปลาทู ขายกล้วยแขก ขายขนม ขายของชำ ขายข้าวแกง สุดสวย คือโยมแม่ของผมที่ร้านอาหารในท่าเรือ ชิปปิ้งสุดหล่อมาเจอแม่ค้าข้าวแกงสุดสวย ที่ร้านอาหารที่ท่าเรือ โยมพ่อพอเห็นเท่านั้นก็ปิ๊งเลย ถือคติตื้อเท่านั้นที่ครองโลก เพราะอย่าลืมโยมแม่สุดสวยนี่ โยมพ่อก็พยายามไปบอกรักอะไรโยมแม่ก็ไม่หือไม่อือ ไม่เอา เพราะว่าโยมแม่ ตอนนั้นยังไม่ชอบ โยมพ่อก็ไม่ว่าอะไร เมื่อเข้าทางโยมแม่ไม่ได้ก็เลยเข้าทาง โยมตา โดยลงทุนไปช่วยแบกน้ำ ทำงานบ้านอยู่หลายปี โอ้โหนี่เลิฟจริงๆเลยนี่ การแบกน้ำว่ายากลำบากแล้ว แต่การที่จะห้ามใจไม่ให้รักแม่ของผมนั้นยากลำบากกว่า สุดจะบรรยายเลย เพราะว่าสุดห้ามใจรัก ก็ช่วยแบกน้ำ อยู่ที่บ้านหลายปี แบกไปแบกมาจนในที่สุด โยมตาก็ ใจอ่อน ยกลูกสาวให้แต่งงาน จนมีลูกด้วยกัน4 คน ปกติโยมพ่อเนี่ยเป็นคนแข็งแรง ถือกระเป๋าเจมส์บอนด์ แล้วก็พกปืนลูกโม่ พร้อมมีดสั้น ไปทำงานออกสินค้าที่ท่าเรือทุกวัน จนเพื่อนๆเรียกพ่อว่า คนเหล็ก <laughs> โยมพ่อมักจะพูดด้วยความภูมิใจว่า พูดด้วยความภูมิใจเพิ่งมาหัดดื่มเบียร์เมื่ออายุ40 ปี โอ้ทำไมมาภูมิใจในการดื่มเบียร์เนาะ ทั้งที่ก่อนนี่เป็นคนดีไม่เคยดื่มมาตลอด ภูมิใจจนกระทั่งวันหนึ่งเส้นโลหิตฝอยในสมองแตก เป็นลมล้มฟุต ต้องเข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาล โยมพ่อถึงรู้ว่าไม่ควรเลยมาหัดดื่ม ท่านก็รักษาตัวเรื่อยมา จนปัจจุบันสามารถเดินไปมาและช่วยเหลือตัวเองได้ โยมแม่เป็นคนซื่อและก็มีน้ำใจโอบอ้อมอารี เอาใจใส่ห่วงใยพี่น้องและญาติมาโดยตลอด จึงเป็นที่รักของญาติพี่น้อง แต่พอภายหลังแต่งงานกับโยมพ่อ โยมแม่ก็เครียดกับปัญหาครอบครัว เครียดเรื่องการเงิน เครียดเรื่องโยมพ่อไปกิ๊กสาวอื่น จนโยมแม่ป่วยเป็นโรคประสาทอยู่ช่วงหนึ่ง ต้องรักษาด้วยการใช้ไฟฟ้าช็อตที่สมอง จนกลายเป็นรอยบุ๋มจารึกเป็นอนุสรณ์ ไว้ที่กะโหลกศีรษะจนถึงปัจจุบัน โยมยายของผมเป็นคนจีนใจเย็น เป็นคนใจบุญถือศีลกินเจ ไหว้เจ้าไปตามความเชื่อแบบชาวจีน บั้นปลายชีวิตของท่านจะย้ายที่อยู่ไปตามบ้านของลูกๆแต่ละคน เพื่อคอยเยี่ยมเยียนลูกหลาน ท่านเสียชีวิตด้วยโรคเบาหวานกรมอายุได้76 ปี โยมย่าของผมเป็นคนไทยใจบุญ โยมยายเป็นคนจีนใจเย็น <laughs> โยมยายเป็นคนจีนใจเย็น โยมย่าเป็นคนไทยใจบุญ <laughs> ทำบุญกับพุทธศาสนาแบบไทยๆ ท่านป่วยเป็นโรคมะเร็งหลอดอาหาร เสียชีวิตเมื่ออายุได้79 ปี พระเพื่อนของผม ทำไมมาพระเพื่อนแล้วเนี่ย เนื่องจากคุณพ่อเป็นธรรมทายาทรุ่นที่หนึ่งของวัดพระธรรมกาย แล้วทำไมพ่อไม่บวชล่ะ ทำไมได้เข้าวัดพระธรรมกายตั้งแต่อยู่ในครรภ์ มารดา จึงมาโยมพ่อของท่านมากราบเรียนการตั้งครรภ์ของภรรยาให้หลวงพ่อทราบแล้ว หลวงพ่อก็แนะนำให้โยมพ่อของท่านถือศีลแปด เพื่อรับเด็กที่มาเกิด หลังจากคลอดท่านแล้วโยมพ่อก็ได้อุ้มท่านซึ่งยังแบเบาะอยู่ มากราบหลวงพ่อที่ศาลาดุสิต และขอความเมตตาหลวงพ่อช่วยตั้งชื่อให้ ซึ่งหลวงพ่อก็ได้เขียนชื่อเป็นมงคลความหมายคำอวยพร และก็ลงนามเป็นที่ระลึก ลงกระดาษ A5 ให้ เหตุการณ์นี้ยังความปลื้มปิติใจมาสู่ครอบครัวของท่านมาก ถึงกับนึกกระดาษประวัติศาสตร์แผ่นนี้นำกระดาษประวัติศาสตร์แผ่นนี้ใส่กรอบ ตั้งไว้ในห้องพระที่บ้าน เมื่อพระเพื่อนผมโตขึ้นก็ได้มาวัด พร้อมกับครอบครัวทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนและทุกงานบุญใหญ่ ทำให้มีโอกาสร่วมบุญทุกบุญของวัดไม่เคยขาด ต่อมาได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดธรรมทายาทอรุณอิสาเมื่อปี 2533 สมัยเด็กท่านมีอาการสมาธิสั้นคืออยู่นิ่งได้ไม่เกิน5 นาที ก็ต้องหาอะไรทำ กว่าจะพูดได้ก็เกือบ3 ขวบ แต่พอพูดได้ก็พูดไม่หยุดพูดเร็วจนคนรอบข้างฟังไม่ทัน บางครั้งเมื่อสนใจอะไรก็จะจดจ่อทำอย่างไม่วางมือ แต่ถ้าหากไม่สนใจก็จะไม่แตะต้องเลย พระเพื่อนผมปรารถนาจะบวชตั้งแต่หลังจบการศึกษาปริญญาตรี แต่เพราะทำงานเป็นสจ๊วตการบินไทย และมีผลงานอยู่ในระดับยอดเยี่ยม อีกทั้งกำลังศึกษาต่อปริญญาโท จึงไม่สะดวกลางานมาบวช เรียกว่า อนาคต กำลัง บิน ไปได้อย่างสวยงาม ฉันจะบิน ต่อมาภายหลังนี่จากคุณย่าเข้าโรงพยาบาลด้วยโรคมะเร็งขั้นสุดท้าย ท่านจึงตัดสินใจมาบวชเอาบุญนี้ให้คุณย่าก่อน แต่เมื่อบวชแล้วก็ตัดสินใจหยุดบินรอบโลกมาเดินบิณฑบาตรอบวัด โดยการลาออกจากงานการบินไทยที่มั่นคงมาสู่เส้นทางที่มั่นใจ เพราะเชื่อมั่นว่าการบวชและการปฏิบัติธรรมจะเป็นวิธีที่ทำให้รักคุณท้าฟ้าได้อย่างแท้จริง ดูหน้า <laughs> ส่วนตัวผมเป็นลูกคนสุดท้องครอบครัว เป็นฮีโร่ในดวงใจ ไอ้ฮีโร่ในดวงใจของผมตั้งแต่เด็กคือ ตี๋ใหญ่ พ่อ พระธุดงค์ ขณะที่ผมเรียนหนังสืออยู่ชั้นมัธยมต้น วันหนึ่งขณะเดินกลับบ้าน อยู่ผมกลับมีความรู้สึกว่า เราน่าจะหนีออกจากบ้านไปบวชเสียแต่คืนนี้เลยอ๋อ โอ้ยังกับพระยสกุมารเนี่ย ยังกับท่านยสกุมาร แต่ก็ไม่เป็นท่านยสกุมารเพราะฉุกคิดได้ว่าทำให้กลับบ้านทำให้คนที่บ้านเสียใจมาก จึงเซ็นเซอร์ความคิดนี้ไปโดยอัตโนมัติ ต่อมาเมื่อผมเข้าเรียนมหาลัยในปี 2534แต่มีกัลยาณมิตรแนะนำให้มาวัดพระธรรมกายครั้งแรก เมื่อผมได้เห็นอาคารสถานที่สื่อสิ่งพิมพ์ของวัดและฟังคำสอนของหลวงพ่อแล้ว โดนใจอย่างมาก รู้สึกเชื่อมั่นมากไม่มีความลังเลสงสัยเกิดขึ้นในหัวใจดวงน้อยๆเลย หัวใจของผมเกิดพลังศรัทธาพวยพุ่งขึ้นมา จนคิดที่จะบวชอุทิศชีวิตอยู่ที่วัดนี้ให้ได้ สาธุนี่เขารู้เขาจำกันได้ทั่วโลกแล้วนะลูก ต่อมาผมยังได้บวชเป็นธรรมทายาทภาคฤดูร้อนรุ่นที่21หลังจากจบการอบรมจึงลาสิกขาอ้าว ทำไมอย่างนั้นล่ะ อ๋อแล้วกลับไปช่วยงานชมรมพุทธในมหาลัย จนกระทั่งจบการศึกษาปริญญาตรี แล้วก็ทำงานทางโลกอยู่2 ปี จึงเดินทางไปเป็นบัณฑิตแก้ว ต่างประเทศร่วมกับเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่ง โดยไปช่วยงานศูนย์สาขาต่างประเทศของวัดธรรมกายเป็นเวลา8 ปี ภายหลังเราทั้งสอง จึงกลับประเทศไทยออกกับเพื่อนนะ มารับบุญแปลรายการอนุบาลฝันในฝันเป็นภาษาต่างประเทศอยู่ที่วัดพระธรรมกาย และเราทั้งสองก็ได้เข้าเป็นบุคลากรรุ่นที่19ในปี 2548ซึ่งลูกทุกๆคนในรุ่น ขอสร้างบารมีติดตามครูไม่ใหญ่ไปจนถึงที่สุดแห่งธรรมครับ แต่ในวันนี้รุ่น19ก็ยังไม่มีชื่อรุ่นเลยครับ จึงกราบขอความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ และเมตตาตั้งชื่อเพื่อความเป็นสิริมงคล และเป็นกำลังใจให้กับลูกๆรุ่น19ด้วยครับ อะไรดี เอาสองคำดีไหม <laughs> ก็ช่วยกันตั้งแล้วอ่ะ อนุมัติให้ชื่อนี้เลย โอ้ รุ่น19รุ่น19ชื่อ แล้วก็ท่าดี แต่สำหรับตัวผมเองเนื่องจากโยมแม่ต้องการให้ออกไปทำงานทางโลกอีก ผมจึงขออนุญาตท่านมาบวชพระรุ่นบูชาธรรม62 ปีของพระเดชคุณหลวงพ่อ ส่วนเพื่อนผมก็ยังเป็นอุบาสกอยู่เหมือนเดิม การบวชของผมครั้งนี้โยมแม่ท่านก็กำชับก่อนขลิบผมลูกชายว่าครั้งนี้ให้บวชเป็นครั้งสุดท้ายนะ ดีลูก ถูกต้องจ้ะ แปลว่าท่านอนุญาตแล้ว ให้ลูกบวชเป็นครั้งสุดท้าย เพราะนั้นลูกจะต้องทำตามคำสั่งของโยมแม่ คือประกาศนโยบายปฏิรูปชีวิต บวชเป็นครั้งสุดท้ายจนกว่าจะถึงวันกลับดุสิตบุรี นี่ต้องทำตามนโยบาย ปฏิรูปชีวิตนี่คำถาม <laughs> ตามทันไม่ใช่อ่านเร็วๆอย่างนี้ คำถามโยมยายเป็นคนใจบุญถือศีลกินเจไหว้เจ้าตามความเชื่อแบบชาวจีน ตายแล้วไปไหนได้รับบุญที่ลูกหลานอุทิศไปให้หรือไม่ ทำไมเสียชีวิตด้วยโรคเบาหวานถ้ามีอะไรอยากฝากบอกลูกหลานหรือไม่ครับ โยมย่าเป็นคนไทยใจบุญตายแล้วไปไหน ได้รับบุญที่ลูกหลานอุทิศไปให้หรือไม่ ทำไมเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งหลอดอาหาร มีอะไรอยากฝากบอกลูกหลานไหมครับ โยมพ่อทำกรรมอะไรมาจึงล้มป่วย เส้นโลหิตฝอยในสมองแตกเข้ารับการผ่าตัดสมอง และเป็นอัมพฤกษ์อยู่หลายปี จะแก้วิบากกรรมนี้ในระยะยาวได้อย่างไรครับ นี่เห็นไหมดื่มเบียร์ทดลองดื่มเห็นไหมผู้ผลิตผู้จำหน่ายไม่รับผิดชอบนี่เห็นไหม โยมแม่ทำกรรมอะไรมาจึงต้องมาป่วยเป็นโรคประสาทอยู่ช่วงหนึ่งและถูกช็อตด้วยไฟฟ้าที่กะโหลกศีรษะ บุญอะไรที่ทำให้พระเพื่อนของผมได้มาวัดสร้างบารมีตั้งแต่เด็ก และได้รับการตั้งชื่อจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ บุพกรรมอะไรทำให้พระเพื่อนกว่าจะพูดได้ก็มีอายุเกือบ3 ขวบ และก็มีอาการคล้ายมีวิบากกรรมสุราคืออเลิศตลอดเวลาคล้ายเด็กสมาธิสั้น พระเพื่อนเคยมีความสัมพันธ์กับผมมาอย่างไรในอดีต ร่วมสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรและควรประคับประคองตัวเองในเส้นทางการบวชสร้างบารมีอย่างไรบ้างครับ มีผังบวชแน่นไหมแน่นมากแต่อย่าไปลื้อก็แล้วกัน และต้องสร้างบารมีอย่างไรจึงจะได้พบหมู่คณะเร็วๆและได้เกิดในครอบครัวธรรมกายอย่างในชาตินี้อีกครับ อุบาสกเพื่อนของผมในอดีตเคยมีความสัมพันธ์กับผมมาอย่างไรจึงได้สร้างบารมีร่วมกันมานาน และเขาเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรบ้างครับ เคยศึกษาวิชาธรรมกายมาบ้างหรือไม่มีวิบากกรรมการเป็นทหารที่จะมาตัดรอนชีวิตไหมครับ รู้ได้ไงวะ พุทธันดรที่แล้วได้ลงมาสร้างบารมีกับหมู่คณะกี่รอบครับ ที่เอาผู้ที่เป็นอุบาสกแม้อยากจะบวชแต่ไม่สามารถทำได้เราต้องรับบุญในส่วนงานที่พระทำไม่ได้ แบบนี้จะได้บุญแตกต่างจากการบวชเป็นพระภิกษุอย่างไร แบบไหนถึงจะได้บุญมากกว่าและเรามีหลักการตัดสินใจว่าจะสร้างบารมีแบบอุบาสกหรือพระอย่างไรครับ เนื่องจากผมรับบุญแปลภาษาไทยเป็นภาษาต่างประเทศ แต่เป็นการแปลเพื่อสื่อสารระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ จึงเกิดความสงสัยว่าสัตว์กับสัตว์สื่อสารกันได้อย่างไร เช่นสัตว์สายพันธุ์เดียวกันในสิ่งแวดล้อมประเทศเดียวกันเช่นม้าไทยคุยกับม้าไทย สัตว์สายพันธุ์เดียวกันแต่อยู่กันคนละประเทศแล้วมาเจอกันเช่นม้าไทยคุยกับม้าต่างประเทศ ไม่มีอะไรจะถามแล้วเหรอเนี่ย ไม่มีอะไรแล้วเหรอเนี่ย สัตว์ต่างสายพันธุ์คุยกันเช่น <laughs> ช้างคุยกับยีราฟ โอ้โห นี่เป็นครูไม่ใหญ่แต่มันเป็นอย่างนี้เนี่ย และในยุคนี้หากมนุษย์ต้องการสื่อสารกับสัตว์ต้องพูดภาษาสัตว์ <laughs> หรือภาษาคน ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ โอ้ อมิตภะเป็นครูไม่ใหญ่นี่ <laughs> และจากผมและเพื่อนที่รับบุญด้านภาษาต่างประเทศรู้สึกว่าการศึกษาภาษาใดๆให้ชำนาญนั้นต้องใช้เวลาฝึกฝนนานมากจึงอยากจะทราบว่ามีบุญพิเศษอะไรไหม ที่จะส่งผลให้ชาตินี้และชาติต่อไปแตกฉานในสัพพภาษา ได้ตั้งแต่เกิดโดยไม่ต้องเรียน นี่ ปฏิสัมภิทาญาณนั่นแหละ ก็ต้องสร้างบุญเยอะแหละ โยมพ่อโยมแม่โยมพี่และตัวผม เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรบ้างครับผมเคยศึกษาวิชาธรรมกายมาก่อนบ้างไหมครับ ตอนนี้ผมจะสามารถช่วยเหลือหลวงพ่อเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลกได้สำเร็จหรือไม่ครับ ผังบวชของผมหนาแน่นเพียงใดครับ ผมควรจะประคับประคองตัวเองในเส้นทางการสร้างบารมี และเพิ่มพูนความสามารถด้านใดเป็นพิเศษบ้างครับ บุญจากการบวชผมจะสามารถช่วยเหลือโยมพ่อโยมแม่และหมู่ญาติได้อย่างไรบ้างครับ จำเรื่องราวและคำถามได้ไหมจ๊ะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตาตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปารัมปรากันจ้า โยมยายเสียชีวิตด้วยโรคเบาหวานเพราะกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารหลายๆชาติมารวมกันส่งผลจ้า นี่กรรมฆ่าสัตว์จะเป็นโรคเบาหวานและจำกันได้นะจ๊ะ ตายแล้วก็ไปเป็นอากาศเทวามีวิมานเป็นเงินขนาดย่อม ด้วยบุญที่มีน้ำใจมีเมตตาช่วยเหลือคนอื่นแบบชาวโลกที่ดีจ้า ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ทำให้มีสภาพดีขึ้นทุกด้าน ท่านนั่งยิ้มสดชื่นอยู่ในวิมานฝากมาบอกว่าท่านมีความสุขดีจ้า โยมย่าเสียชีวิตด้วยมะเร็งหลอดอาหารเพราะกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารในอดีต โดยใช้วิธีแทงไปที่คอบ้างเชือดคอบ้างบ่อยๆนำมารวมส่งผลจ้า ตายแล้วก็ไปเป็นเทพธิดามีวิมานเป็นทองหลังย่อมย่อม บนสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาสายคนทัน ได้บุญที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนาตามประเพณี ได้รับบุญที่ทิศไปให้แล้วก็ทำให้ท่านมีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้นจ้า ท่านยิ้มแย้มแจ่มใสและอยากได้บุญอีกเพราะเห็นผลแห่งบุญแล้ว โยมพ่อล้มป่วยด้วยโรคเส้นโลหิตในสมองแตก และโดนผ่าตัดสมองจนทำให้เป็นอัมพฤกษ์อยู่หลายปีเพราะในอดีตชาติเคยเมาแล้วก็มีเรื่องทะเลาะวิวาท ได้เอาไหเหล้าทุ่มใส่หัวคู่วิวาท จนทำให้เขาบาดเจ็บต้องรักษาตัวอยู่เป็นเวลานานหลายครั้ง มารวมส่งผลจ้า นี่ทุ่มไปใส่หัวเขาดิ จะต้องแก้ไขก็ต้องให้ท่านทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา ปล่อยสัตว์ปล่อยปลาบ่อยๆแล้วอุทิศส่วนกุศลให้ยังผู้ที่ ท่านเข้าไปเบียดเบียนเขาเอาไว้ และตัวลูกก็ต้องทำแทนท่านด้วย เราติดฐานจิตที่บุญนี้ไปตัดรอนวิบากกรรมเก่าของท่านให้หนักเป็นเบาจ้า เดี๋ยวแม่เป็นโรคประสาทต้องถูกไฟฟ้าจี้กะโหลกศีรษะเพราะ ในอดีตเคยผิดหวังในปัญหาชีวิต ได้คิดหาทางออกโดยการดื่มสุราบ่อยๆเนี่ย พอเศร้าก็ดื่มสุราเนี่ย พอเมาพอหายเมาก็เศร้าเหมือนเดิม จึงทำให้วิบากกรรมนี้มาส่งผลจ้ะ ก็ต้องให้ท่านทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาปล่อยสัตว์ไปปลาเช่นเดียวกัน แล้วอธิษฐานในบุญนี้ไปตัดรอนวิบากกรรมดังกล่าวจ้ะ พระเพื่อนในมาวัดสร้างบารมีแต่เด็กเพราะ ในอดีตท่านเมื่อทำบุญทุกบุญท่านก็จะอธิษฐานจิต ให้ได้สร้างบารมีตั้งแต่ยังเยาว์วัยจ้า อีกท่านได้เคยสร้างบุญครูไม่ใหญ่มาหลายชาติแล้วด้วยจ้า พระเพื่อนกว่าจะพูดได้อายุก็เกือบ3 ขวบอัลเลิศตลอดเวลาคล้ายคนมีสมาธิสั้น เพราะในอดีตมักเป็นนิสัยชอบเลี้ยงฉลองด้วยเหตุต่างๆและฉลองทุกครั้งก็มีสุราเข้าร่วม ด้วยทุกครั้งที่ มีเฮฮาปาร์ตี้กันทั้งคืนมารวมส่งผลจ้ะ คือเอะอะอะไรก็ฉลองฉลองฉลองเช่นยกตัวอย่างอย่างนี้ก็ต้องฉลอง อย่างนี้แหละจ้ะ แล้วก็มีสุราเข้าร่วมในทุกครั้ง จึงทำให้ มีสมาธิสั้นอย่างนี้แหละ พระเพื่อนกับตัวลูกในอดีตก็ได้เคยเป็นเพื่อนสหธรรมิกกัน ได้บวชอยู่กับหมู่คณะมาคล้ายชาตินี้แหละจ้ะ สร้างบารมีกับหมู่คณะมาโดยบวชอยู่กับหมู่คณะมาอย่างนี้หลายชาติ และมักจะอธิษฐานว่าขอให้ได้สร้างบารมีกับหมู่คณะมาตั้งแต่ยังเยาว์วัย มีผังบวชนานแน่นเดียวกันทั้งคู่จ้ะ เพราะฉะนั้นอย่าไปพังผังนะ แต่ก็อย่าประมาทในการดำเนินชีวิตในเพศสมณะจ้ะ ต้องสร้างบุญทั้งบุญให้เต็มที่และมันอธิษฐานจิตให้ได้มาเกิดในครอบครัวธรรมกายและเข้าวัดตั้งแต่ยังเยาว์วัยอย่างนี้ไปทุกชาติบ่อยๆจ้ะ อุบาสกกับตัวลูกในอดีตได้เคยเป็นเพื่อนทหารกันของพระราชาองค์ที่ออกบวชพระพุทธันดรที่ผ่านมาจ้ะ ไปสร้างบารมีกับหมู่คณะมาโดยพุทธันดรที่ผ่านมา ได้เป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวชได้ออกบวชตามพระราชา มาบวชแล้วก็ทำหน้าที่เผยแผ่จนตลอดชีวิต มีผลการปฏิบัติธรรมได้กล่าวถึงพระธรรมกายภายในเอาตัวรอดกลับดุสิตบุรีวงมนต์วิเศษได้ แต่เรามาสร้างบารมีได้ทั้งสองรอบเลยจ้า ผู้ที่เป็นอุบาสกแม้อยากบวชแต่ไม่สามารถบวชได้ในตอนนี้ ก็ต้องรับบุญในส่วนที่พระทำไม่ได้นั้น ก็จะได้รับบุญคนละแบบกับพระคือ จะได้บุญพิเศษในส่วนที่ได้รับบุญในงานที่ได้รับมอบหมายจ้า แต่จะได้รับบุญมากบุญน้อยเพียงใดก็ขึ้นอยู่กับการทุ่มเทชีวิตจิตใจ ในภารกิจที่ได้รับมอบหมายไม่ว่าจะบวชเป็นพระหรืออุบาสกก็ตามจ้า ภารกิจในกองทัพธรรมนั้นมีหลากหลายได้รับมอบหมายจากหมู่คณะให้ทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้นให้สุดชีวิต ก็มีสิทธิ์กลับดุสิตบุรีได้ตามหลักวิชา และถ้าอุบาสกได้ฝึกคน ที่จะมารับหน้าที่แทนตนฝึกน้องใหม่ ให้มีหัวใจเช่นเดียวกับตนได้แล้วก็ค่อยมาบวชเป็นพระในภายหลังได้นี่จ้า สัตว์กับสัตว์สื่อสารกันโดยภาษาสัตว์ที่ไม่ซับซ้อนเหมือนมนุษย์ นี่ตุ๊กแกทั้งชาติมันก็ร้องคำเดียวแหละ ตุ๊กแกไม่ร้องฮิฮิมีไหม <laughs> เอาใครเจอตุ๊กแกร้องฮิ กูไม่อยากจะได้จัดฉลองไง <laughs> โดยภาษาสัตว์ที่ไม่ซับซ้อนเหมือนมนุษย์แต่เข้าใจกันได้โดยการส่งผ่านอารมณ์และความรู้สึกผ่านไปทางเสียง จึงทำให้อีกตัวหนึ่งรับรู้และเข้าใจความหมายนั้นได้จ้ะ นี่สื่อส่งผ่านอารมณ์และผ่านเสียงไป คำเดิมคำเดียวอะไรของมันน่ะมันแต่มันก็รู้กันได้ สัตว์สายพันธุ์เดียวกันในสิ่งแวดล้อมเดียวกันเช่นม้าไทยคุณเงินเอง คุยกับม้าไทยก็ใช้วิธีการดังที่ได้กล่าวมานี้เลยจ้ะ นี่ สัตว์สายพันธุ์เดียวกันแต่อยู่คนละประเทศเช่นม้าไทยคุยกับม้าต่างประเทศ <laughs> ก็ใช้วิธีการดังที่ได้กล่าวมาแล้ว ต่างแต่ว่าต่างต้องมาเรียนรู้สำเนียงกันใหม่ ถ้าม้าไทยถ้าควบแล้วบอกย่อย่อแปลว่าหยุด แต่ม้าฝรั่งย่อย่อนึกก็โย่โย่วิ่งอ้าว <laughs> ควบแนบไปแล้ว เพราะนั้นก็ต้องมาสื่อสารกันมาเรียนรู้สำเนียงซึ่งกันและกัน และง่ายกว่าการสื่อสารของมนุษย์กับมนุษย์คนละภาษาจ้ะ มนุษย์ภาษาเดียวกันยังพูดไม่ค่อยรู้ภาษาเลย <laughs> ไม่เชื่อไปดูมนุษย์ที่บ้านเถอะ พูดภาษาเดียวกันไม่ค่อยจะรู้ภาษา <laughs> เขาสื่อสารกันง่ายๆแต่ก็ต้องเรียนรู้กันสัตว์สายพันธุ์ต่างกันเช่นช้างกับยีราฟก็สามารถสื่อสารกันได้ในทำนองเดียวกันแต่ต้องใช้เวลาเรียนรู้มากขึ้นกว่าสัตว์ชนิดเดียวกันจ้ะ ในยุคนี้ถ้าคนจะสื่อสารกับสัตว์นั้นก็ใช้ได้ทั้งสองภาษา <laughs> เอาภาษาคนก็ได้หรือเมียวเมียว คิตตี้คิตตี้อามาอะไรอย่างเงี้ย แมวต่างประเทศ เมียวเมียวไม่ค่อยจะมานะ ตี้คิตตี้อามา ว่ามันน่าเคาะกะโหลกจริง นี่แหละจ้ะ <laughs> โดยต่างเรียนรู้ซึ่งกันและกันจนคุ้นเคยและเข้าใจว่าจะสื่อความหมายว่าอย่างไร แต่ก็ไม่ลึกซึ้งเหมือนมนุษย์กับมนุษย์จ้ะ มันครูไม่ใหญ่สื่อสารกับนกเนี่ย เอ้ยก็เข้าท่านะ เอาเป็นไงสบายดีแล้วมันก็ <laughs> บางทีก็เฉยๆ <laughs> บุญที่จะส่งผลให้แตกฉานในสัพพภาษาตั้งแต่เกิดโดยไม่ต้องเรียนนั่นก็เกิดจากการบำเพ็ญบารมี10 ทัศจนเต็มเปี่ยม หรือบุญพิเศษที่ได้จากการฝึกฝนภาษาต่างๆเพื่อการเผยแผ่ธรรมะ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวิชาธรรมกายและอธิษฐานจิตให้ได้ปฏิสัมภิทาญาณสี่โดยเฉพาะนิรุตติปฏิสัมภิทาตั้งแต่เกิด ก็คือต้องสั่งสมบุญและอธิษฐานนั่นแหละ ถ้าบารมีเต็มเปี่ยมต้องเต็มเปี่ยมนะ จึงจะสำเร็จทุกอย่าง เหมือนปรารถนาจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบารมียังไม่เต็มเปี่ยมก็ยังเป็นไม่ได้ ปรารถนาจะพูดภาษาอย่างนี้ภาษาสัตว์ต่างๆโดยไม่ต้องเรียน ถ้าทำบุญแล้วก็มุ่งเป้าไปอย่างนี้นะจ๊ะตั้งหวังสำเร็จได้เมื่อบารมีเต็มเปี่ยมก็เป็นได้ ตามทันไหมจ๊ะ โยมพ่อโยมแม่โยมพี่เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาโดยเป็นกองเสบียงประเภทตามอารมณ์ ทำให้บางชาติก็เจอกันบางชาติก็ไม่เจอกันจ้ะ ส่วนตัวลูกพระตันดรที่ผ่านมาได้เป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวช ต่อบวชตามพระราชาเมื่อบวชแล้วก็ทำหน้าที่เผยแผ่จนตลอดชีวิต แปลทันไหมลูกเร็วๆขนาดนี้ มีผลการปฏิบัติธรรมได้เข้าถึงพระธรรมกายภายในเอาตัวรอดกลับดุสิตบุรีวงบุญวิเศษได้ เรามาสร้างบารมีได้ทั้งสองรอบจ้า ตอนนี้ก็อย่าประมาทในการดำเนินชีวิตในเพศสมณะกันแล้วกันจ้าให้มีสองคำจำไว้ให้ดีคือไม่สึกไม่สึกไม่สึก ให้ตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรมและฝึกฝนด้านภาษาให้เพิ่มเติมอีกส่วนบุญแห่งการบวชของลูกก็จะมีส่วนในการปิดอบายให้กับโยมพ่อโยมแม่ได้จ้า ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญเราอธิษฐานจิตตามที่ไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า